สวัสดีครับเพื่อนๆชาว W88 ทุกคนนะครับ ผมช่อง w88.com Thailand นะครับ วันนี้จะมาสอน ฝากเงิน W88 นะครับ ฝากเงินเข้าเล่นเดิมพันฟุตบอลหรือว่าคาสิโนนะครับ ฝากง่ายๆนะครับ อันดับแรกอยู่ที่หน้าหลักนะครับของเว็บ W88 นะครับ ถ้าเราจะฝากเงินแบบ เข้าไปเล่นนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีขั้นแรกนะครับ ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับ กดตรงกลางคำว่าฝากครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เรามาดูเลขบัญชีนะครับ เลขบัญชีนะครับ เราจะขอรับเลขบัญชี นี่นะครับ กดเลือกทั้งหมดนะครับ กดเลือกทั้งหมดนะครับ นี่คือบัญชีที่เราจะโอนให้เขานะครับ เราธนาคารอะไร นี่นะครับ ขอดู นะครับ ชื่อเขาโอนตามนี้นะครับ กสิกรนะครับ มาที่ KBank 4052 บ้างนะครับ 40527 นะครับ คลิกเข้าไปนี่ครับ ชื่อบัญชี คนที่เราจะโอนให้ทางเจ้าหน้าที่เขานะครับ ของกสิกรไทย เราก็เอาคัดลอกหรือแคป เลขบัญชีนี้โอนไปเลยนะครับ ถ้าเรา มีธนาคารอื่นนะครับ กรุงเทพ ก็ตามชื่อเลยครับ นี่ครับหมายเลขบัญชีก็ ฝากไว้ให้เขาได้เลย SCB คุณปาโมดเจ้าที่ชื่อว่าปาโมดก็ โอนตามบัญชีที่เราอัปเดตขึ้นกับเว็บ W88 นะครับ ง่ายๆครับ หรือ ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับ กดกลับแล้วกดที่นี่นะครับ รูป มุมซ้ายสุดนะครับ อยู่บนจัดการการเงินนะครับ เป็นรูปเจ้าหน้าที่นะครับ กดเข้าไปครับ ขึ้นมาอย่างนี้ครับ กดแชทตัวแรกนะครับ กดเข้าไปเลยแชทถาม เลขบัญชีนะครับ นี่ครับ เรากด หัวข้อเรื่องฝากเงินถามเลขบัญชีนะครับ นี่ครับ เริ่มถามนะครับ ถามเจ้าหน้าที่ครับ อยากได้เลขบัญชี เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ใส่ user นะครับ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ เขาก็ถามแล้ว นี่ครับขอเลขบัญชีกสิกรหน่อยครับจะฝากเงิน แล้วเขาก็จะขอ user กับชื่อเรานะครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ user อันที่เราสมัครนะครับอันล่างชื่อจริงนะครับ ตามบัญชีที่เราอัปเดตเลยนะครับ รอสักพักครับเขาจะส่งกลับมา นี่ครับ เวลาเขาส่งเลขบัญชีกลับมานะครับมาที่ฝากเหมือนเดิมครับที่เขาส่งให้นี่ครับ เราฝากไปเท่าไหร่เรากดฝากนี่นะครับ300 250ขั้นต่ำ250นะครับ400เราก็พิมพ์มาเลยครับถ้ามันไม่มี ในนี้400เราก็จัดพิมพ์400บาท แต่ว่าขั้นต่ำ250นะครับ นี่ครับ เราก็มาเลือกบัญชีที่เราโอนให้เขาครับให้มันขึ้นตรงชื่อนี้นะครับ ให้มันขึ้น ที่เราโอนให้มันตรงชื่อกับคนนี้เป๊ะๆฝากผ่านอะไรผ่านมือถือ อินเทอร์เน็ต หรือว่าผ่านตู้ ATM นะครับนี่ครับเขาส่งมาแล้วครับได้ยินเสียงครับ อันนี้ผมบอกแบบละเอียดนะครับ ขออภัยด้วยถ้าพูดไม่ค่อย เข้าใจขออภัยนี่ครับส่งมาแล้วครับ เป็นคุณอะไร ซิมอะไรนี่โซเชียดอะไรนี่ครับนี่ครับคัดลอกเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับคัดลอกชื่อนี้เลยครับจำชื่อไว้แล้วไปฝากนะครับ ฝากปุ๊บนี่นะครับ กดเข้าไป500ชื่อเมื่อกี้อยู่ไหน นี่ครับซิมอะไรโซเชียดโจซัดอะไรไม่ขออภัยนะ แล้วก็โอนสลิปนี่คือตัวโอนสลิปนะครับ ก็อัปเดต ให้เขาไปส่งไปให้เขาธนาคารของคุณคืออะไรนี่เขาจะขึ้นอัตโนมัตินะครับของผม K-Bank แบบกสิกร ย้ายมาฝากเงินไปที่กระเป๋าหลักนี่ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ มันก็จะมาแล้วก็กดตกลงครับ นะครับรออยู่ประมาณ5นาทีครับ สำหรับคลิปนี้ขอคำว่า กล่าวสวัสดีครับ ต้องขอฝากช่องด้วยนะครับ w88com Thailand นะครับ ขอบคุณครับ